สวัสดีครับ ถ้าคุณครูนะครับทำ Google Form ให้นักเรียนส่งงานนะครับ ในฟอร์มนั้นนะครับก็จะมีหลายวิชาหลายห้องนะครับ เมื่อนักเรียนส่งงานมาแล้วนะครับ มันก็จะไปกองกันอยู่ที่ชีตเดียวนะครับ เวลาคุณครูตรวจงานนะครับ คุณครูก็อยากจะเรียงห้องเรียงเลขที่ใหม่นะครับ คุณครูจะมีวิธีการทำแบบนี้นะครับทำยังไงนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้สูตรง่าย ๆนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะแยกวิชาแยกห้อง และก็เรียงเลขที่ได้นั่นเองนะครับ มีวิธีการทำยังไงบ้างครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ อันนี้เป็นตัวอย่างชีตนะครับที่นักเรียนนะครับได้ทำการส่งงานคุณครูนะครับ ก็จะมีข้อมูลวันที่นะครับ ชื่อนักเรียนนะครับ เลขที่นะครับ วิชาแล้วก็งานที่ส่งมาอัปโหลดมานะครับ ทีนี้นะครับคุณครูก็นะครับ มาเพิ่มชีตครับตรงนี้นะครับข้างล่างนี้นะครับ กดบวกนะครับ เพิ่มชีตขึ้นมาเป็นชีต2อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณครูก็มาดูว่าคุณครูจะนะครับตรวจงานห้องไหนก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมจะนะครับแยกชีตวิชาเทคโนโลยีม.4/1 ออกมานะครับ ผมก็ Copy เลยนะครับ Ctrl C ชื่อวิชามานะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ชื่อวิชาตรงนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีม.4/1 นะครับ เมื่อตั้งชื่อชีตขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการนะครับที่จะดึงข้อมูลมาใส่ในชีตนี้ทำยังไงนะครับ เราก็จะใช้สูตรง่ายๆนะครับ สูตรนี้เราเรียกว่า query นะครับ วิธีการนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนว่าเราจะดึงข้อมูลนะครับช่วงไหนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมก็จะดึงตั้งแต่ A1 นะครับ A1 มาจนถึงนะครับคอลัมน์ G ก็แล้วกันนะครับสมมติว่ามาถึงคอลัมน์ G เอา H เลยก็ได้ สมมติว่าผมมีการตรวจงานนักเรียนด้วยนะครับ เป็น A1 ไปถึงคอลัมน์ H นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปในเซลล์นี้ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ตัว Q ขึ้นมานะครับ จากนั้นมันก็จะมีนะครับสูตร query ขึ้นมาแบบนี้เราคลิกเอาเลยครับ query นะครับ ทีนี้ในการ query เนี่ยนะครับมันก็จะมีการถามหาแหล่งข้อมูลที่มาว่าจะ query ข้อมูลนะครับจากชีตไหนนะครับ เราก็นะครับมาคลิกที่ชีต1นะครับตรงนี้เลยนะครับคลิกมาที่ชีต1นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับเลือกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็คลิก 1 ครั้งแล้วก็กดเมาส์แช่ไว้นะครับ ก็ลากมาเลยนะครับ มาจนถึงนะครับคอลัมน์ A นะครับแล้วปล่อยเมาส์ สังเกตว่าตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น query เปิดวงเล็บนะครับชีต1นะครับแล้วก็ A1 นะครับ colon H1 นะครับแต่มันได้แค่นี้นะครับแต่เราจะเอามาทั้งหมดเป็น range นะครับตรงนี้ก็จะเป็น A1 colon H นะครับผมก็จะลบเลข1ออกแบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นสีเหลืองสีส้มเต็มพื้นที่เลยทีนี้นะครับ นี่คือพื้นที่ที่เราจะเอาข้อมูลนะครับจากต้นฉบับมานะครับ แล้วเราก็จะเอามาใส่ใน ไฟล์ชีตนี้นะครับชีตม.4-1 นี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ใส่เครื่องหมายคอมมาเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับคอมมาพิมพ์คอมมาเข้าไป แล้วก็ double quote นะครับ double quote 2ครั้งแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเลือกข้อมูลนะครับว่าเราจะกรองข้อมูลนะครับจากอะไรนะครับในที่นี้ผมจะกรองข้อมูลจาก คอลัมน์ D นะครับเพราะว่าคอลัมน์ D เนี่ยคือวิชาที่เรียนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็พิมพ์คำว่า select ลงไปก่อนนะครับ select แปลว่าเลือก select แบบนี้ครับแล้วก็เคาะวรรคหนึ่งครั้ง พิมพ์เครื่องหมายดอกจันลงไปนะครับดอกจันก็คือทั้งหมดนะครับแล้วก็เคาะวรรคอีกนะครับ select นะครับดอกจันนะครับแล้วก็ where นะครับ W E R E นะครับ โดยเราจะมา where คอลัมน์อะไรเคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะ where จากคอลัมน์ D นะครับเพราะว่าคอลัมน์ D นี้เป็นชื่อวิชานะครับหรือว่าห้องเรียนที่ผมต้องการจะแยกห้องมานะครับก็คือ D แต่ให้พิมพ์เป็นตัวใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับไม่ใช่ D เล็กนะครับเนี่ย คอลัมน์ D นะครับ where D นะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์เครื่องหมาย single quote ลงไป 2 ครั้ง นะครับแล้วระบุชื่อวิชานะครับในที่นี้ผมจะกรองตามวิชานี้นะครับเนี่ย โอเคนะครับ คลิกนะครับถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับ copy แบบนี้เลยก็ได้นะครับ copy มานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในสูตร where นะครับใน single quote ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม enter นะครับเนี่ยนะครับข้อมูลของวิชาม เทคโนโลยีม.4/1 เนี่ยนะครับก็จะมาที่ชีตนี้หมดทุกนะครับหมดทุกคนที่ เป็นวิชาเรียนนี้นะครับ ทีนี้นะครับสังเกตเลขที่ครับทีนี้เลขที่มันก็จะสเปะสปะนะครับเพราะว่าการส่งงานเนี่ยนะครับมันส่งไม่แน่นอนแล้วแต่ใครส่งก่อนส่งหลังนะครับ ทีนี้ผมก็อยากเรียงเลขที่ด้วยนะครับจะได้ตรวจง่ายๆว่าเลขที่ 1 ส่งงานครบไหมเลขที่ 2 ส่งงานครบไหมอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาพิมพ์สูตรเพิ่มครับเอา cursor นะครับเอาไปไว้หลังเครื่องหมาย single quote นะครับแล้วก็เคาะ double quote ออกไปแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์คำว่า order นะครับ or นะครับแล้วก็ der order by นะครับ by อย่างเงี้ยนะครับ order by นะครับ เสร็จแล้วเคาะวรรคนะครับ เราจะเรียงเลขที่แล้วก็มาดูว่าเลขที่ของเราเนี่ยอยู่ที่คอลัมน์ไหนนะครับตามตัวอย่างนี้นะครับอยู่ที่คอลัมน์ C นะครับนี่คือเลขที่นะครับเลขที่อยู่ที่คอลัมน์ C เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น order by นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อคอลัมน์ลงไปนะครับ ตัวนี้ในที่นี้ให้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ by C หมายถึงคอลัมน์ C นะครับ แล้วก็เคาะวรรคนะครับแล้วก็ให้เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ภาษาอังกฤษก็คือ ASC นะครับ ASC แปลว่าให้เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ถ้ามากไปหาน้อยก็เป็น DSEC อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราพิมพ์แบบนี้นะครับ กดปุ่ม enter ครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเรียงเลขที่นะครับเนี่ย1 1 1 1 1 1นะครับ2 2 2 2แต่ทั้งหมดอยู่ในห้อง4/1ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เลขที่ก็จะเรียงนะครับ จากน้อยไปหามากตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ ห้อง4/2ทำยังไงง่ายมากเลยทีนี้นะครับ เราก็นะครับวิชาเดียวกันใช่ไหมเราคลิกตรงสามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่ทำสำเนา นะครับ มันก็จะเป็นสำเนาของ4/1ก่อนนะฮะ เราก็ลบสำเนาของออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลขตัวนี้เป็น4/2กด enter นะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อชีตเป็น4/2นะครับ เราก็แค่มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ เปลี่ยนสูตรนะครับ ด้านบนเนี้ยเปลี่ยนจาก4-1เป็น4-2แล้วเคาะ enter 1ครั้งเรียบร้อยนะครับ เนี่ยวิชา4/2ก็มานะครับ แล้วก็เรียงเลขที่ให้เราด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็น4/1เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น4/2นะครับ มีกี่ห้องก็ทำรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาตรวจงานเราก็จะง่ายละนะครับ หรือกรณีที่เราต้องการดึงข้อมูลนะครับ แบบข้ามชีตไปเลยนะครับ ก็คือ เป็นคนละไฟล์ไปเลย นะครับ เราจะดึงยังไงนะครับ อันนี้เป็นการดึงในไฟล์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสมมติว่าผมจะสร้างชีตใหม่ขึ้นมานะครับ จะสร้างชีตใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ และตัวนี้นะครับผมจะให้เป็นเทคโนโลยีนะครับ-1นะครับ เอามาที่ชีตนี้ นะครับ แต่เป็นคนละไฟล์เลยนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้อย่าลืมต้องแชร์ด้วยนะครับ ต้องแชร์ชีตด้วยนะครับ ต้องแชร์ทุกคนที่มีลิงก์จะดูได้กดเสร็จสิ้นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยให้มันขึ้นคำว่าแชร์ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการนะครับผมก็จะต้องอ้างถึงนะครับ URL ของชีตนี้นะครับ ด้านบนนี้เราเรียกว่า URL นะครับ เนี่ยนะครับ URL ผมก็จะ copy ตั้งแต่นะครับ https อย่างเงี้ยนะครับ มาจนถึงนะครับ slash edit ก็ได้นะครับเอาแค่นี้พอนะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ เวลาจะอ้างข้อมูลข้ามชีตเนี่ยก็ต้องอ้างถึง URL ของชีตนะครับ หรือ ID ของชีตนะครับ ในที่นี้ผมจะอ้างเป็น URL เสร็จแล้วในชีตนี้นะครับเป็นคนละชีตแล้วนะครับ ก็จะมาใช้สูตรนะครับ ทีนี้จะต้องเป็น import range นะครับ im นะครับโอ้เท่ากับก่อนโทษทีนะครับ เท่ากับ im นะครับ p นะครับ แล้วก็เลือก import range นะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์ให้ครบนะครับ คลิกไปที่ import range นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับใส่เครื่องหมาย double quote ลงไปนะครับ ใส่คอมมาลงไปนะครับ แล้วก็ double quote ลงไปอีก แล้วก็ปิดวงเล็บ อันนี้เป็น format ของ import range นะครับ ตัวแรกนะครับชุด double quote แรกนี้ก็คือ URL ก็คือที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้ก็ Ctrl V ลงไปก่อนแบบนี้ครับ Import range URL ของชีตที่เราจะนำเข้ามานะครับ อันที่ 2 ก็คือตัว range ของข้อมูลนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เราก็อ้างถึงนะครับเนี่ยจากชีตไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชีต1นะครับ จากชีต1แล้วก็นะครับพิมพ์ลงไปเลยก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าชีต1ก็ได้นะครับเท่ากับชีต1นะครับ เวลาอ้างถึงชีต1เนี่ยนะครับ ต้องต่อด้วยเครื่องหมายนะครับตกใจนะครับ แล้วก็เริ่มจากคอลัมน์ไหนก็คือ A1 นะครับ ตามด้วยโคลอนนะครับ ไปจนถึงคอลัมน์ไหนนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็น H อย่างเงี้ยนะครับ แล้วลองกด enter ดูนะครับ มันก็จะ loading นะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลมาทั้งหมด เห็นไหมครับ ดึงข้อมูลมาทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อนะครับข้อมูลมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราต้องการนะครับจะกรองข้อมูลนะครับเราต้องการจะกรองข้อมูลจริงๆแล้วเราดึงชีต1ทำไมมันออกมาตัวนี้นะครับทำไมมันออกมาเป็นเทคโนโลยี1เลยนะครับอ๋อโอเค ผมไปพิมพ์ชื่อชีตตกใจหมดนะครับ นึกว่าตัวเองพิมพ์ผิดนะครับ อันนี้ไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นการดึงข้อมูลทั้งหมดมานะครับ เป็นการดึงข้อมูลทั้งหมดมาแล้วนะครับ แต่พอดีผมตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อชีตไว้รอนะครับ ตัวเองงงเองนะฮะ ทีนี้ผมต้องการกรองเฉพาะนะครับมันมาหมดนะครับเนี่ยม.6/3 อะไรมาหมดเลยนะครับ ทีนี้ผมต้องการกรองเฉพาะม.4/1 เหมือนเดิมทำยังไงนะครับ เพราะว่าตอนดึงเราดึงมาโดย import range นะครับ วิธีการนี้จะต้องนะครับวิธีการนี้ต้องเอา query นะครับมาใส่มาครอบเขาเรียกมาครอบนะครับ ผมก็เท่ากับนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า query นะครับ Q U E R Y แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นเท่ากับ query เปิดวงเล็บ import range แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับimport range ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างที่เราเป็นนำเข้ามาถือว่าเป็น URL ของ import range เข้ามา แต่เวลาเราจะ query นะครับ พอเราพิมพ์เท่ากับ query เปิดวงเล็บขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายคอมมาคั่นนะครับ ใส่เครื่องหมายคอมมาคั่น แล้วก็นะครับพิมพ์เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเริ่มจาก select นะครับ select ว่าเราจะเลือกอะไร select วรรคดอกจันนะครับ เลือกทั้งหมด นะครับ select ดอกจันเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ where นะครับ where เดิมเรานั้นนะครับ เวลาเรา where ใน query ในชีตเดียวกันนะครับ เราก็จะระบุชื่อคอลัมน์นะครับ where d อย่างเงี้ยนะครับ d ใหญ่ เท่ากับวิชา4/1นะครับ แต่พอเราดึงข้อมูลนะครับข้ามชีตเนี่ยนะครับ เราจะใช้ ไม่ใช่ d แล้วนะครับ แต่เราจะเป็นระบุคำว่า col แทนนะครับ col แบบนี้นะครับ ก็คือระบุชื่อคอลัมน์นะครับว่าคอลัมน์ที่เท่าไหร่เป็นการนับคอลัมน์นะครับ เช่น A คือคอลัมน์1 B คือคอลัมน์2 C คือคอลัมน์3 D คือคอลัมน์4เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น col 4แบบนี้นะครับ แต่คอลัมน์เนี่ย ตัว C ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ C ใหญ่แล้วก็ OL นะครับคอลัมน์4นะครับ where นะครับค้นหาว่านะครับ คอลัมน์4นะครับเท่ากับ นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับใส่ single quote เข้าไปเหมือนเดิมก็คือระบุชื่อ ระบุชื่อที่เราต้องการจะหาก็คือเทคโนโลยีนะครับนี่แหละนะครับ C-1 นะครับเราต้องการหาเฉพาะห้องนี้มาโชว์นะครับ ก็ Ctrl V เข้าไปแบบนี้นะครับ พอหาเจอแล้วนะครับ หาห้อง4/1เจอแล้วนะครับ ในคอลัมน์ที่ 4 คือคอลัมน์ D นะครับ เราก็เรียงเหมือนเดิมครับ order นะครับ order OR ก่อนนะครับ OR แล้วก็ DER order นะครับ by by อย่างเงี้ยนะครับ order by วรรคนะครับ จะเรียงเลขที่ตามนะครับ เดิมของเราใช้คอลัมน์ 4 แต่ตอนนี้เราต้องบอกว่า col 3นะครับ A1 B2 C 3ตรงนี้ก็ต้องพิมพ์คำว่า COL 3อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เคาะวรรคนะครับ ให้เรียงนะครับ order เนี่ยให้เรียงแบบไหน มันจะมี 2 แบบคือน้อยไปหามากกับมากไปหาน้อยนะครับ น้อยไปหามากก็คือ ASC นะครับ ASC แบบนี้ครับ แล้วค่อยวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บลงไปนะครับ ทีนี้นะครับ ในการระบุ query นะครับ ตัว import range เราทำเรียบร้อย แต่ตัว select เนี้ยนะครับ เราจะต้องนะครับ ผมลืมนิดนึงก็คือใส่ double quote นะครับ comma แล้วก็ double quote select แล้วก็มาปิด double quote นะครับ แบบนี้นะครับหลัง ASC นะครับ เมื่อได้ตามนี้เสร็จก็กดปุ่ม enter ดูครับ แบบนี้เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเรียง 1 1 1 2 2 2 นะครับ แล้วก็เรียงมาเฉพาะห้องม .4/1 นะครับ อันนี้เราเรียกว่าข้ามชีตนะครับ ข้ามชีต แต่แบบนี้เราเรียกว่าอยู่ในชีตเดียวกันนะครับ ตัวนี้คือข้ามชีตนะครับ ก็ต้องใช้ import range เข้ามาช่วยนะครับ ถ้าผมต้องการห้อง 2 ก็ง่ายละทีนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ ทำสำเนา นะครับ เปลี่ยนชื่อชีตนะครับ เปลี่ยนชื่อชีตเป็นห้อง 2 นะครับ พอเปลี่ยนเป็นห้อง 2 เสร็จนะครับ สูตรของเรานะครับก็แค่มาเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับ เปลี่ยนห้อง 2 4-2 กด enter เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขที่นะครับ ห้องที่ 2 4/2 นะครับเรียงเลขที่ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ การประยุกต์ใช้งานนะครับ หรือนะครับการใช้สูตรนะครับที่ทำให้คุณครูจะสะดวกสบายนะครับ ในการ แยกชีตนะครับเวลาที่เราจะตรวจงานนะครับ เวลาที่ข้อมูลนะครับมันมาจาก Google Form นะครับมันก็จะมาที่แผ่นงานเดียวกันทุกห้องทุกวิชา และเราก็มาแยกแบบนี้แหละนะครับ อยู่ที่คุณครูว่าจะแยกในชีตเดียวกัน หรืออยากแยกมาชีตต่างหากไฟล์ต่างหากแบบนี้ก็ได้นะครับ ยังไงก็ไปลองทำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์นะครับสูตรไว้ให้กันแล้วกันนะครับ ทั้ง 2 แบบนะครับใต้คลิปสอน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ